ในมิติหนึ่งที่ซ่อนอยู่ใกล้โลกของเรา มีภูเขาลึกลับชื่อภูกระดึง พรานจากนครจำปาสัก เดินตามแสงร่องรอย รอยเท้ากระดิ่งแห่งมิตินำทางเขาขึ้นสู่ยอดภู เมื่อถึงยอดภูผ่านมิติพ้น ปรากฏดินแดนกว้างใหญ่ สัตว์และพืชที่เราไม่เคยเห็น เดินอยู่ในเงามิติใหม่ ในวันพระหรือเวลาพลังงานสูง มิติจะบางเฉียบ เสียงระฆังพลังงานก้องกังวาน ข้ามจักรวาลก้องถึงโลกเรา ผู้เฒ่าเล่าว่า หมู่บ้านผีบางบท ในมิติซ้อน แปรร่างเป็นป่าเมื่อมีคนเข้าใกล้ แต่เสียงระฆังยังคงอยู่ในเงามิติ นี่คือที่มาของชื่อ ภูกระดึง ภูเขาที่มีเสียงระฆัง เสียงจากมิติที่เชื่อมโลกกับจักรวาล